สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูหญิงจะมาแนะนำเพจศูนย์ปฐมวัยต้นแบบโรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์ให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ แต่วันนี้ครูหญิงไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ครูหญิงมาพร้อมกับ พี่หมูค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูหญิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆ อืม คุณครูหญิงคะ เพจอนุบาลคืออะไรคะ และทำไมต้องมีเพจอนุบาลคะ
เพจศูนย์ปฐมวัยต้นแบบโรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์ก็คืออีกช่องทางหนึ่งที่ทางคณะครูโรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์ระดับปฐมวัยจัดทำขึ้นเพื่อจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กๆไงละจ๊ะพี่หมู เนื่องจากช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เด็กๆทุกคนยังเปิดเทอมไม่ได้ไงละจ๊ะพี่หมู
อ๋อ รู้แล้ว ครูหญิงก็จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เด็กๆ ผ่านทางเพจนี้ใช่ไหมคะ เพื่อเด็กๆ จะได้เรียนออนไลน์ใช่หรือเปล่าคะ พี่หมูอ่ะ รู้รู้ ดูข่าวทุกวันเลย เรียนรู้ออนไลน์อะไรเนี่ย
ใช่แล้วค่ะพี่หมูเก่งจังเลยนะคะ ในเมื่อเด็กๆยังมาโรงเรียนไม่ได้ ครูหญิงและคุณครูท่านอื่นๆก็จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สนุกสนานและเหมาะสมกับวัยให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในขณะที่เด็กๆอยู่ที่บ้านไงล่ะจ๊ะพี่หมู
โอ้โห ตื่นเต้นจังเลยค่ะ อยากดูอยากฟังแล้วนะคะ แต่แต่มันยากหรือเปล่าคะ ดูแล้วจะทำได้ไหมเนี่ย
ทำได้แน่นอนค่ะ เพราะเด็กๆจะได้ดูคลิปวิดีโอกิจกรรมการเรียนการสอนไปพร้อมๆกับคุณพ่อคุณแม่ ผู้ปกครองของเด็กๆนั่นเอง
แต่คุณพ่อคุณแม่จะว่างหรือเปล่าคะคุณครูหญิง เพราะท่านต้องทำงานด้วย แล้วเด็กๆจะทำยังไงดีคะ อยากดู อยากดู
หนึ่ง
คลิปวิดีโอการสอนทั้งหมดจะอยู่ในเพจศูนย์ปฐมวัยต้นแบบโรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์ คุณพ่อคุณแม่ว่างเวลาไหนก็เข้าไปดูซ้ำได้เลย เด็กๆดูซ้ำดูบ่อยแค่ไหนก็จะได้เก่งยิ่งขึ้น ไงล่ะจ๊ะพี่หมู อย่าลืมนะคะผู้ปกครอง ส่งผลงานหรือกิจกรรมที่เด็กๆทำขณะอยู่ที่บ้าน กลับมาให้ครูหญิงรับชมบ้างนะคะ
แต่ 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 ถ้าเด็กคนไหนไม่มีโทรศัพท์ แท็บเล็ต อินเทอร์เน็ต หรือ Wi-Fi ก็อดดูแย่เลยสิคะ น่าสงสารจัง
หนึ่ง
โอ้โอ้โอ้พี่หมูไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาเด็กๆก็จะได้มาเรียนรู้กิจกรรมแบบนี้ แถมยังสนุกสนานมากกว่านี้ เพราะเด็กๆจะได้มาเรียนรู้ร่วมกัน ความปลอดภัยของเด็กๆสำคัญที่สุดมากกว่าทุกสิ่งเลยนะคะพี่หมู
ใช่แล้วค่ะ ความปลอดภัยสำคัญที่สุด ขอให้เด็กๆปลอดภัยก่อน เราเริ่มมาโรงเรียนช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ
ถูกต้องค่ะพี่หมู ไปค่ะ ไปติดตามเข้าร่วมเพจศูนย์ปฐมวัยต้นแบบโรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์กันเลยนะคะ ท่านผู้ปกครองสำหรับวันนี้ผู้หญิงและพี่หมู สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย